หากใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็แบบสไตล์ผู้บริหาร ออปชั่นเยอะๆ สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆค่ะ เจ้านี้นะคะก็จะเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์จี ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ แล้วก็ออปชันของเขานะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากไฟหน้านะคะ โคมก็จะมากรอบนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ เป็นแบบ bi bi-beam lens นะคะ ก็คือจะเป็นแบบเลน แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแล้วก็คิ้วกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมค่ะ เข้ากันดีเลยนะคะ กับโลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้านะคะ ให้มาถึง สอง จุดซ้ายขวานะคะ แล้วก็อันนี้ไฟตัดหมอกค่ะ มาในกรอบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็แผงระบายความร้อนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะดูสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่านะคะ มาในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะคะ มากับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ขนาดยางที่ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ นะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ยังใช้งานได้อีกยาวนานค่ะ ใหม่มากๆจริงๆค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้เครื่องยนต์ของเขานะคะ กระจกก็จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อเรากดเมื่อเรากดล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับอัตโนมัติเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วย พอเราปลดล็อกนะคะ เขาก็จะกางให้อัตโนมัติแบบนี้เลย สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ แล้วก็ขอบคิ้วนะคะ ของประตูนะก็จะข้างบนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็มือจับนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสี่บานเลย ยางใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะคะ สี่จุดค่ะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟจาก แอล อี ดี นะคะ โลโก้ต่างๆก็คืออยู่ครบเลย คันนี้สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราดูฝาท้ายกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ จะกว้างแค่ไหนเดี๋ยวเราดู ปลดล็อกนะคะ ฝากระโปรงนะคะ จากรีโมทได้เลย กว้างจริงๆค่ะ ที่เก็บของด้านหลังนะคะ คือจุได้เยอะมากๆ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่พร้อมกับอุปกรณ์เปลี่ยนยางฉุกเฉินมาให้นะคะ ครบคันเลย คันนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ อยู่ครบเลย ไม่มีชน ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ รับประกันให้นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันไปแล้วนะคะ ดูข้างหลังกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารเนาะก็จะมาเป็นแผงประตูสีดำแบบนี้นะคะ วัสดุก็จะเป็นหนังนะคะ เป็นเงาๆเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมือเปิดด้านในก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็แผงประตูก็จะเป็นลายไม้ให้นะคะ กระจกจะเป็นออโต้ค่ะ ส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ตัดกับลายไม้แล้วก็สีเงินตรงนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราโดดเด่นมากๆเลย เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ให้มาด้วยสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะวัสดุจะเป็นหนังแต่ว่าไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ กระจกของเขานะคะ เป็นออโต้ทั้งสี่บานนะ ด้านหน้าก็เป็นออโต้ด้านหลังก็เป็นออโต้แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นช่องเขี่ยบุหรี่อะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่จะใช้งานเนาะแล้วก็มีม่านกันแดดมาให้ด้วย อ่า มีช่องปรับอากาศด้านหลังมาให้ด้วยสองช่องนะคะ สวยกริบเลย มีไฟเก่งด้านหลังให้ด้วยนะคะ โอเค พอสังเขปเนาะเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งทางด้านผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ว่ามีออปชันอะไรนะคะ แล้วก็กว้างแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูด้วย ทางด้านผู้ขับขี่นะคะ ก็เป็นเบาะสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นกันที่แผงประตูแล้วกันเนาะก็จะเป็นแผงประตูนะคะ บุวัสดุนุ่มๆนะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับลายไม้ตรงนี้นะคะ กระจกทั้งสี่บานจะควบคุมด้วยระบบออโต้หมดเลย แล้วก็มี central lock นะคะ มีที่ปรับกระจกตรงนี้ค่ะ มีระบบเตือนเบรกฉุกเฉินนะคะ ระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่พับกระจกนะคะอ่าคันนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ push start นะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ เข้ามาอยู่ด้านในแล้วก็สตาร์ทรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ข้างหน้านะคะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นจอแสดงผลการขับขี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี เนาะให้ตัวเลขแบบดิจิตอลนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ รับประกันได้ค่ะ เป็นรถใช้งานจริงๆค่ะ มี ตัวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ก็มี มีมายังติดไว้ที่รถอยู่นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ด้านบนจะเป็นลายไม้เนาะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น cruise control ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น multifunction นะคะ ระบบมัลติมีเดียนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีกล้องถอยเนาะ เดี๋ยวเราทดสอบกล้องเนาะ โอเค อันนี้เข้าเกียร์ถอยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเลนให้เลยนะคะ ให้ดูข้างหลังได้เลย อ่า สะดวกสบายแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาขับเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศนะคะ อันนี้จะเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ให้ตัวเลขแบบดิจิตอลด้วย ส่วนของ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Dual Zone แยกโซนซ้ายขวานะคะ มีช่องเก็บโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะคะ พร้อมกับเชื่อมต่อไฟเพิ่มเติมนะคะ คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ อ่า เปิดมาก็จะเป็นช่องเก็บแก้วน้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะคะ นี่เราปลดล็อกจากด้านในแล้วเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อนะคะ อ่า เปิดแบบนี้เลยนะคะ เป็นโช้คสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องเอายกเอาไม้ค้ำ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ารถของเราไม่เคยทำสีฝากระโปรงเลยนะคะ ตรงนี้ยังจิกได้นะคะ ถ้าหากลูกค้านะคะคนไหนไปดูรถเนาะเราก็ลองจิกฝากระโปรงดูนะคะ ถ้ามันแข็งจิกไม่ลงแสดงว่ามันเคยผ่านการทำสีมาค่ะ ซึ่งของเราต้องบอกเลยว่าเดิมมากๆนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าคันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้มาในเครื่องยนต์เบนซิน วี วี ที ไอ นะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ คันนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงมากๆ แล้วก็ ยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ประหยัดมากนะ เพราะเครื่องยนต์เขาค่อนข้างใหญ่ แต่บอกเลยว่าใช้แล้วคุ้มค่าค่ะ รถคันนี้สวยจริงๆค่ะ เรารับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำหากลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากดูรถจริงนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะ อยู่ติดกับถนนราชพฤกษ์เลยนะ ตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติอนุบาลเด่นล่านะคะ ชื่อเต็นท์ว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ถ้าหากมาไม่ถูกนะคะ โทรสอบถามก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หรือว่าจะแอดไลน์ตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าฝากติดตามกันต่อด้วยแล้วกันนะคะ ว่าคลิปหน้าของเหมียวนะคะ จะเป็นคลิปรถอะไรที่จะพามาดูนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เหมียวไปแล้วนะคะ ไปพร้อมกับเจ้า Camry ตัวนี้เลย สวัสดีค่ะ